วันนี้เป็นวันอ่านบทดิทูครั้งแรกกับทีมงานและนักแสดงพร้อมกันนะ วันนี้จะเริ่มอ่านคือครึ่งแรกตอน 1 ถึงตอน 6 ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนแนะนำตัวเองกันก่อนนะว่าใครทำอะไรยังไงบ้างเนาะจะได้เห็นภาพพร้อมๆกันนะครับ ผมชื่อบอสนะครับโปรดิวเซอร์ของเรื่อง ISawYouInMyDream ครับ
สวัสดีครับตีนะครับเป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
สวัสดีค่ะแทนนะคะ เป็นตัวแทนทีมเขียนบทค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเซิร์ฟนะครับ รับบทเป็นโยครับ
สวัสดีครับชื่อเกมครับรับบทเป็นอิงครับ
สวัสดีครับเจเจครับรับบทเป็นวานครับ
สวัสดีค่ะสตีฟค่ะรับบทเป็นปันปันค่ะ
สวัสดีครับพัตเตอร์ครับรับบทเป็นยูครับ
สวัสดีครับริวครับผมรับบทเป็นไอครับ
ไอนั่งอยู่ข้างยูที่เป็นคนขับรถ ไอมองไปนอกหน้าต่างพยายามไม่สบตายูก็มองท่าทีของไออย่างแปลกใจก่อนจะยิ้มออกมา
เป็นไรเรา
เปล่าไม่ได้เป็นไร
ไปทำอะไรผิดมาหรือไง
ไอลืมตัวหันกลับมาโวยวาย
ทำผิดอะไรที่ไหนเราเห็นไอเป็นเด็กๆไปได้
ยูมองหน้าไออย่างยิ้มยิ้ม
โอเค ไม่เด็กเลย ไม่เด็ก แล้วนี่มองหน้าพี่ได้แล้วมั้ย
ไอตกใจที่ตัวเองลืมตัวอึกอัก
มองได้ดิทำไมจะมองไม่ได้
ยูหัวเราะเบา
เย็นนี้ไอทำอะไรหรือเปล่าพี่ว่าจะชวน
ๆไม่ทันพูดจบไอก็สวนขึ้นมา
ไอไปนอนห้องอิงนะ มีงานต้องทำ
ยูตกใจเล็กน้อยกับท่าทีตื่นๆของไอแต่ก็พยักหน้าเข้าใจไอฉี่ไปนอกหน้าต่างพลางตบปากตัวเองเบาๆ
ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างตั้งหน้าตั้งตารอแล้วกันครับเพราะว่าตั้งแต่ที่แบบได้รับเลือกเข้ามาเล่นในซีรีส์นี้ก็รู้สึกว่าเราอยากเห็นแบบบทตัวเต็มแบบทั้งหมดเลยว่าแบบเรื่องมันจะเป็นยังไงวะในเรื่องที่แบบเราสามารถเห็นความฝันได้แล้วมันค่อนข้างจะมีแบบความแฟนตาซีหน่อยๆอยากรู้ว่าพอบทมันเข้ามาอยู่ในบทแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มาเจอแบบพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็เจอแบบนักแสดงที่แบบจะต้องเข้าร่วมเล่นด้วยแล้วก็ยังไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนเลยในบางคนแต่ว่าบางคนก็เคยแบบถ่าย pilot มาด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยครับก็ได้แบบได้รู้มากขึ้นครับผมรู้จักกัน
หนาวครับหนาวมากครับห้องในนี้คือหนาวมากแทบจะเห็นว่าเป็นเพนกวินวิ่งอยู่รอบห้องเราอยู่นะเหมือนอยู่เอสกิโมหรือว่าอะไรสักอย่าง <laughs> นอกจากหนาวก็รู้สึกว่าได้เห็นมิติของบทมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นตัวละครของยูมากขึ้นด้วยครับว่าแบบรู้สึกว่ามีตื้นลึกหนาบางมากขึ้นได้รู้จักตัวละครมากขึ้นด้วยครับ
ก็ตื่นเช้ารู้สึกว่าในห้องก็หนาวมากด้วยแต่ว่าก็พอเจอเพื่อนๆพี่ๆก็ยังดีครับยังดีที่เจอเพื่อนๆพี่ๆ
ได้เข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นครับว่าภาพมันเป็นยังไงแล้วก็การเล่าเรื่อง ของตัวละครเนี้ยมันเป็นยังไง character เป็นยังไงบ้างครับกับแตกต่างกับตอนที่ผมยังไม่อ่านว่ามันเป็นยังไงตอนที่ยังไม่อ่านก็รู้สึกไม่รู้อะไรเลยฮะแต่พอเข้ามาอ่านบทครั้งแรกวันนี้ก็รู้สึกว่ามีความรู้กับมีการบ้านเข้าไปทำเพิ่มว่าตัวละครของเราเนี่ยมันเป็น character ยังไงครับ
รู้สึกถึงความสนุกนะครับมันแบบ dialogue ในเรื่องอะไรเงี้ยมันเหมือนกับ ค่อยๆปูเรื่องมาแล้วก็มีความเข้มข้นขึ้นณตอนที่อัดอยู่เนี่ยก็อยู่ประมาณที่ EP 3 EP 4 ก็สนุกมากๆแล้วครับผม
ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าปกติก็จะได้อ่านแค่ในบทสวดของตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้พอมาดูแบบเนื้อเรื่องตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 6 ก็รู้สึกว่ามันมีความน่ารักหลาย ๆ มุมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันน่าจะเข้มข้นในช่วงกลาง ๆ ถึงหลัง ๆ แน่นอนค่ะ
ยูที่ทำให้เราเจ็บแล้วเลยมาล้างมือที่อ่างล้างมือที่ไอแปรงฟันอยู่ไอมองการทำของยูจึงรู้สึกแปลกใจ
ฉี่เสร็จแล้วก็ออกไปเลย
ยูล้างมือเสร็จก่อนหันไปมองหน้าไอยูมียูที่มองหน้าไอยาสีฟันเลอะข้างแก้มของไอยูหัวเราะ
แล้วเป็นเด็กเลยเรา
ยูพูดก่อนเอื้อมมือไปเช็ดไอที่ฟองเต็มปากตัวค้างไปชั่วขณะก่อนที่จะได้สติใช้มือดันยูออกพลางโวยวายออกมา
ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวล้างเองได้เว้ย
ยูเห็นท่าทีของไอก็หัวเราะอย่างเอ็นดูก่อนใช้มือของตัวเองยิงหัวไอที่ยุ่งอยู่แล้วให้ยุ่งมากขึ้นไปอีกไอปัดป้องมือของยูออกห่างจากศีรษะของตัวเอง
สู้เหรอ นี่
ยูเลื่อนมือมาเบียดแกล้งไอ
โอ้ยอย่าไปอยู่
ไอโวยวายก่อนใช้เท้าถีบยูด้วยแรงทั้งหมดที่มีทำให้ยูกระเด็นออกมาอยู่หน้าห้องน้ำ
ก็รู้สึกว่า เหมือนมันมีสิ่งที่เราไม่รู้มากขึ้นแล้วกันครับแบบสิ่งที่เราก็มีคิดไว้ในหัวแล้วว่าตัวละครไอมันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ จากการที่เห็นบท cast บท pilot อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้มาอ่านบทจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็มีส่วนที่เราคิดไม่ถึงอย่างเช่นพวก background story ของตัวละครไอว่ามันมีแบบมีพ่อคุณแม่ลักษณะนิสัยพ่อแม่เป็นยังไงครอบครัวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยครับมันเหมือนทำให้เราได้รู้มิติตัวละครมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกว่ารู้จักตัวละครมากขึ้น คือรู้สึกว่าเขามีความอบอุ่นมากกว่าที่เราคิดตั้งแต่ตอนแรกที่ cast นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำอะไรเนี่ยเขามีสิ่งที่คิดในหัวตลอดว่าเขาจะทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ย ก็รู้มาเยอะเพิ่มเติมจากตอน cast มากขึ้นเยอะมากเลยครับ
ตัวยูนี่มันตรงกับ character เราปัจจุบัน
อาจจะไม่ตรง100%ครับ แต่ว่ามีส่วนเยอะอยู่เหมือนกันครับ
ก็ character ของยูตอนแรกคิดว่าแบบเป็นหนุ่ม bad bad แต่ว่าพอมาอ่านบทจริงๆ ไม่คิดว่ามันจะ bad ขนาดนี้แบบเปลี่ยนสาวเป็นว่าเล่นเลยอะไรเงี้ยใช่
แล้วตรงกับ character เราปะ
รู้สึกว่าไม่ได้ตรงเพราะตัวเองไม่ได้ bad ขนาดนั้น แต่ก็ต้องพยายามฝึกนะครับใช่
ตัววานี่ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่สูง แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนกับลูกคนรวยอะไรอย่างนี้ ใช่เราก็ต้องไปทำการบ้านว่าลูกคนรวยเขาเป็นยังไงนะครับผม
ส่วนตัวของปันปันอ่ะเขาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วด้วย ซึ่งสตีฟก็ทำงานอย่างด้านนี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะ แล้วก็แบบมาเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อนข้างแบบเป็นคนที่มีความฝันในด้านการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รักครอบครัว ก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงนะคะ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากอ่านบทครบทุกตอนแล้ว เริ่มจากพี่พัตเตอร์ก็ได้
ได้รู้โครงเรื่องทั้งหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้รู้ตอนจบแล้วด้วยครับ
อ้าว
ก็
รู้แล้ว
อยาก spoil มากเลยสามารถใช่ไหมครับทุกคน ไม่ได้
ไม่ได้นะน่าดูหน้าผู้กำกับก่อน แล้วครับสนุกนะ สนุกแบบว่าได้รู้แบบเขาเรียกว่าได้เห็นมุมมองหลาย ๆ ด้านของตัวละครที่เยอะมากขึ้นได้เห็นตัวละครอื่น ๆ ที่นอกจาก 4 คนนี้เพิ่มมากขึ้น ว่ามันมีแบบมีเรื่องราวที่มันน่าติดตามมากขึ้นได้เห็นจุดไคลแม็กซ์ของแบบตัวเส้นเรื่องของซีรีส์อะไรเงี้ยครับแบบมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าอยากจะเห็นภาพแบบออกมาเป็นผลงานเร็วๆอะไรเงี้ยครับ
สำหรับผมก็ read through ครั้งแรกก็รู้สึกว่ายังไม่เข้าใจในเรื่อง แต่พอมา read through หมดทุก EP แล้วรู้สึกว่าเอ้ยสนุกว่ะตัวละครแต่ละตัวละครมันก็มีเอกลักษณ์ต่างกันไป ใช่ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ทุกคนต้องชอบแน่ผมบอกแค่นี้
ตอนแรกคือยังไม่ได้เห็นภาพว่าเรื่องนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนใช่ไหมแต่ว่าพอเวลาได้ดูได้มานั่งอ่านอย่างเงี้ยโอ้โหรู้สึกว่ามันจริงแล้วรู้สึกว่าแค่ทุกคนอ่านแล้วก็พูดให้กันฟังอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนแม่งได้ดูหนังจริงๆอะรู้สึกว่าสนุกสนุกมากครับ
ก็ตอน
จริงครับ
จะเป็นประมาณนี้ครับก็คือ
มันก็เหมือนกับเราอ่านแล้วก็ได้รู้ความรู้สึกหลาย ๆ อย่างจากตัวบทเนาะมันก็มีทั้งแบบมีเรื่องสนุกมีทั้งดราม่าแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่า comedy ครอบครัวแฟนตาซีครับผมก็มีแบบเยอะหลาย ๆ อย่างทำให้แบบน่าติดตาม
ก็ฝากโปรเจกต์ใหม่ของ WeTV Original ด้วยนะครับ
ผมเรื่องว่า ISawYouInMyDream นะครับ
เธอฉันฝันเราครับ
เร็วๆนี้ทาง WeTV ครับ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับฝากติดตามนะครับทุกคน บ๊ายบาย ตื่นเต้นตื่นเต้นรอรอรอ